โอ้ความรักมันเป็นอย่างนี้เหรอวะคุยไปเรื่อยๆมันก็โอเคนะคุยไปชนไปยังไม่มีสถานะคราวนี้ถ้าคนยังรู้สึกว่าโอ้ยังลันลาได้ยังชอบสนุกสนานแล้วมีผู้หญิงเดินเข้ามาในชีวิตแล้วแบบอยากแต่งงานเลยเนี่ยเรื่องใหญ่นะ ปัญหาโลกแตกนะฮะที่ไม่เคยหมดไปนั่นก็คือเรื่องดูอย่างไรผู้ชายถึงจะพร้อมและความพร้อมของผู้ชายแท้จริงแล้วมันคือยังไงสวัสดีครับผม Coach Jibb อธิการหนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ในแนวทางจิตวิทยาความรักและพฤติกรรมของมนุษย์นะครับโดยมีความเชี่ยวชาญพิเศษในเรื่องของผู้ชายสำหรับใครนะฮะที่ต้องการปรึกษาเป็นการส่วนตัวสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดและจองเวลาได้ทางไลน์นี้นะครับ มนุษย์เรานะฮะมีพฤติกรรมที่น่าสนใจมากซึ่งพฤติกรรมของมนุษย์แต่ละคนมันจะขับเคลื่อนชีวิตแต่มันมีพฤติกรรมอีกมุมหนึ่งไม่ใช่เรื่องของการกระทำอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องของความคิดถ้าเราเข้าใจจุดนี้เราจึงสามารถเข้าใจความพร้อมของผู้ชายได้ คนสมัยนี้จิ๊บมองว่าคนสมัยนี้เนี่ยก็คือคนสมัยที่มีความคิดที่แตกต่างจากคนสมัยก่อนคราวนี้แตกต่างตรงไหนก็คือเราค่อนข้างจะระมัดระวังมากขึ้นกว่าคนสมัยก่อนเพราะเรารู้ว่ามันพังยังไงกันได้มันเข้ากันไม่ได้ตรงไหนตรงไหนที่เราควรจะไปเช็คก่อนที่เราจะตัดสินใจคบเวลาและความอดทนอย่างสูงที่อยู่จะไปรอให้ใครบางคนพร้อมหนึ่งมันไม่ใช่หน้าที่ของเราสองมันไม่มีใครการันตีได้ว่าจะพร้อมเร็วเท่าที่ใจเราต้องการความพร้อมมันขึ้นอยู่อย่างนี้อยู่ฟังนะการที่ผู้ชายคนหนึ่งจะพร้อมที่จะมีภรรยาหรือแต่งงานมีลูกถ้าเอาความคิดพื้นๆเลยคือเขาจะต้องความรักที่ผ่านมาแต่ละคนก็คือแบบว่ารู้แล้วว่าเป็นอย่างนี้เป็นยังไงอย่างนี้เป็นไงอย่างนี้เป็นไงคือความรักแบบแฟนความรักแบบเดทความรักแบบคุยกันเรื่อยๆเป็นไงพอถึงวันหนึ่งโอเคไม่ชอบแบบนี้ละอยากจะมีเมียแล้วอะนั่นแหละพร้อมแต่แบบสมมติโอ้ความรักมันเป็นอย่างนี้เหรอวะคุยไปเรื่อยๆมันก็โอเคนะคุยไปชนไปยังไม่มีสถานะเพราะว่าถ้าไม่มีสถานะเราก็ยังลันลาได้อันนี้ไม่พร้อมคราวนี้ถ้าคนยังรู้สึกว่าโอ้ยังลันลาได้ยังชอบสนุกสนานแล้วมีผู้หญิงเดินเข้ามาในชีวิตแล้วแบบอยากแต่งงานเลยเนี่ยมันไม่ได้ผิดที่ผู้หญิงนะแต่มันไม่ยังไม่ซิงกันในคลื่นความถี่ที่คนนี้อยากจะใช้ชีวิตในเวอร์ชันเดียวกับผู้หญิงที่ต้องการยังลันลาอยู่ยังสนุกอยู่อยากไปเที่ยวอยู่เนี่ยโควิดปิดยังไม่ได้เที่ยวเลยอยากจะไปลันลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะถ้าเกิดมีภรรยามันทำไม่ได้ไงเป็นเรื่องใหญ่นะ ความคิดของคนเราไม่ว่าจะเป็นยังไงมันก็คือ part ของตัวตนของเขานะฮะนั่นแปลว่านอกจากเราสังเกตคำพูดสังเกตการกระทำถ้าคุยไปถึงจุดที่คุณสามารถเข้าใจความคิดของเขาได้คุณจะรู้ทันทีว่าเขาพร้อมหรือไม่พร้อมครับสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการเข้าใจหลักการนี้ให้มากขึ้นการมีความรักหรือการมีความคิดของตัวเองที่เป็นความคิดที่ทำยังไงเนาะให้มันเกิดแรงดึงดูดเกิดเสน่ห์เรามีคอร์สดีๆมากมายเลยฮะเพียงติดต่อทีมโค้ชของผมผ่านไลน์นี้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่พร้อมนะฮะเราก็สามารถตอบคำถามเบื้องต้นได้นะฮะจากทีมโค้ชของผมก็แค่อยากจะให้ทุกคนที่ได้ตามเพจของผมได้ follow ผมโดยเฉพาะผู้หญิงสบายใจเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผมเก็ตป่ะ